ครับผมปืนนะครับ มีอาชีพ ขับรถส่งของนะครับมีเป็นอาชีพเซลแมนนะละขับรถนานๆนะครับมันก็เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมานะครับเป็นต่อมลูกหมากโตอยู่นะครับเพื่อนที่สนิทกันเขาก็ให้เอาอันนี้มาลองทานดูนะครับเป็นกาแฟ doppio ทานมากล่องที่สามแล้วแหละนะครับอยากจะเกริ่นนำว่าอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละสี่ห้ารอบเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้ำมันมันมันเหมือนฉี่ไม่สุดมันเหมือนฉี่ไม่สุดฉี่ติดติดขัดขัดฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับฉี่แต่ละครั้งเนี่ยหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งอาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับกลางคืนทำให้ผมหลับสนิทยันเช้าเลยล่ะทุกวันเนี้ยนะครับแล้วก็ตื่นมาก็ กระชุ่มกระชวยแล้วก็กระปรี้กระเปร่าเข้าพบปะลูกค้านี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ง่วงเหงาหานอนเวลาขับรถขับลานะครับอยากจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีอาการคล้ายๆผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการฉี่ติดติดขัดขัดนะครับฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสมันเหมือนฉี่ไม่สุดอย่างเงี้ยอยากให้ลองเปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์ doppio ตัวเนี้ยอ่ะลองดูนะครับจะท่านจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนผมเลยนะครับ